สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ Blackberry กับค้างคาวเพลิงนะครับ คู่นี้นะครับจะมี combo โบนัสนะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดครับอีก สี่ร้อย คะแนนนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ผลัดที่สองเป็นกีวีนะครับ เพราะสามารถทำคะแนนได้โอเคมากๆครับ สมบัติก็เป็นเข็มกลัดดาวอัศจรรย์ที่ได้รับพรนะครับ จะเพิ่มคะแนนเยลลี่แบล็คเบอร์รี่อีกชิ้นละ หมื่นสองพัน คะแนนนะครับ แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวหลากสีจากพลุดาวครับที่มันแตกออกมานะครับ ชิ้นละเจ็ดร้อยเลยทีเดียว สมบัติอีกสองชิ้นก็เป็นกระป๋องเขียว ซึ่งลดพลังงานช้าลงให้เจ้าสองผัดนี้นั่นเอง โอเคครับ ไปดูกันครับผมว่าคลิปนี้นะครับ มันจะทำคะแนนได้ดีหรือเปล่าสำหรับเซต combo นี้ครับ เนี่ยไอ้ผีที่มันเสกเยลลี่สีม่วงนี่แหละคือเยลลี่แบล็คเบอร์รี่ครับ เราจะได้คะแนน จากเยลลี่แบล็คเบอร์รี่ขึ้น อ่าอีกชิ้นละตั้ง หมื่นสองพัน คะแนนครับ แล้วก็ เยลลี่จากกูดาวนะครับ คะแนนเยลลี่เพิ่มอีกตั้งเจ็ดร้อยนะครับ ต่อชิ้นถือว่าเยอะมากครับ เราก็ต้องเน้นพูดาวเข้าไว้ครับ พยายามพลาดให้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าคะแนนโดย อ่าที่เพิ่มมาส่วนมากนะจะมาจากพูดาวนั่นเองครับ คะแนนมันเพิ่มตั้งเยอะนะครับ ชิ้นละเจ็ดร้อยนี่มันไม่น้อยเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้น พยายามอย่าพลาดเป็นดีที่สุด เนี่ยที่มันแตกออกมาครับ นับไม่ถูกเลยครับ นับไม่ถ้วนเลยแหละ ว่ากี่ชิ้นนะครับ นับไม่ทันด้วยครับ เราจะนับทันได้ก็ต่อเมื่อเราต้องแคปจอแล้วมานับนั่งนับเองครับ ซึ่ง ขี้เกียจครับ <laughs> เฮ้ย โธ่ โอ้ อะไรของมันเนี่ย <laughs> ผมพยายามหมอบเพื่อเก็บแล้วนะเนี่ย ยังเก็บไม่ถึงเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห สุด สุด สุดเอื้อมเลยครับ แม่ ขอคะแนนเยอะๆหน่อยไม่ได้หรือยังไง ดูมันทำกับผม เป็นชิ้นที่ความจริงไม่น่าจะพลาดครับ ปกติเล่นมาตรงนั้นมันไม่เสกตรงนั้นไงฮะ มันนึกยังไงนะ ตานี้ถึงเสกตรงนั้นนะครับ เสียดายครับ ชิ้นหนึ่งนี่คะแนนหลายแสนครับ อือหือยังโดนครับ โอกาสพลาดมันมีเยอะครับ เพราะว่าอยู่ๆมันก็เสกออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวบ่อยมากครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เราควรพลาดให้น้อยที่สุดจะดีที่สุดครับ แล้วก็เน้นการ เก็บเยลลี่แบล็คเบอร์รี่เนี่ยที่มันเสกเสกเสกแบบนี้ครับ ก็คือยิ่งเราอยู่นาน ยิ่งให้แบล็คเบอร์รี่อยู่นานก็ยิ่งคุ้มนั่นเอง ผมจึงใช้กระป๋องเขียวสองชิ้นไงครับ ที่มันลดพลังงานช้าลงชิ้นละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เยอะๆครับ มันลดพลังงานให้ช้าทั้งสองผาดแหละ โอ้ขาดอักษรทั้งสามตัวครับ หมดสิทธิ์ขึ้น bonus time เลยครับ ไม่ได้ลุ้นเลยทีเดียว โอ้โห พลาดเยอะเลยครับ ผู้ดองผู้ดาว จังหวะไม่ดีครับ โอ้ตานี้แย่มากอ่ะ โอ้แม่เจ้า อือหือ ยิงมาไม่ถึงครึ่ง ครึ่งแม็กเลยครับ ขึ้นโบนัส อื้อหือ ยิงทิ้งยิงขว้างจริงๆครับ <laughs> จะลอง ดูลูกไฟไม่เล็กก็ไม่มี อะไรจะกลั่นแกล้งผมขนาดนี้เนี่ย ยี่สิบเก้าล้านเอง ก็จริงนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ แบบว่าเก็บอะไรได้เยอะแยะ ก่อนขึ้น bonus time อย่างสามสิบล้านก็ยังเคยได้ครับ นี่ลงจากโบนัสยังไม่ถึงสามสิบเลย โอ้เนี่ยเพิ่งถึง <laughs> ชีวิต ไม่เป็นไรครับ ดูกันต่อ แล้วคลิปนี้ครับ โอ้โห ผมตั้งเป้าไว้ในใจครับ ผัดแรกจะเอาให้ถึงร้อยล้านครับ ดูมันทำกับผมดิ จะถึงไหมเนี่ย สารพัดจะกลั่นแกล้งครับ น่าจะถึงครับ ถ้า fairy มาถึงแน่นอนบอกเลยครับ เพราะว่ามันเราจะดูดเยลลี่ได้เยอะครับ และด่านรองสุดท้ายครับ มันจะมีผู้ดาวเยอะมากๆครับ เราก็จะดูดเยลลี่ดาวสีได้มหาศาลเลยครับ ถ้า fairy มานะ ถ้ามันมานะ มายากเหลือเกินครับ มายากมาเย็นมากครับ ปิ้ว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  เมื่อกี้เจ้า Special Force ก็ยิงไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ ยิงไปครึ่งแม็กครับ แล้วก็ขึ้น bonus time ฮ่าชีลีเดอร์มาไวครับ แจมครับ แจม แต่อยากให้ fairy มาไวมากกว่าครับ fairy มาไวเนี่ยมีกรีซครับบอกเลย เยลลี่ดาวที่เราเก็บเนี่ย เก็บได้แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเองนะครับ เอาละครับ เราได้เตรียมตัวขึ้น bonus time แล้วครับ ด่านนี้แน่นอนครับ ท้ายด่านเรามีอักษรให้เก็บแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้ขึ้นอยู่แล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าท้ายที่สุดแล้วครับ แบล็คเบอร์รี่จะทำคะแนนได้เกินร้อยล้านในผลัดแรกหรือเปล่าครับ มาช่วยกันลุ้นนะครับ เนี่ยถ้ามี fairy ตรงนี้ครับ ยิ้มเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผู้ดาวทั้งนั้นครับ เราจะดูดได้มากเลยครับ มหาศาลเลยแหละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ไม่ใช่อึ๊บเดี๋ยวฮึบฮึบไม่ใช่อึ๊บว้า ไอ เอ็ม เฮ้ย โอ้ย ผู้ดันเห็นผู้มาพอดีก็เลยเอาตัวเข้าไปโดนก่อนครับ ก็ยังดี ยังเก็บได้นิดนึง แต่ว่าบน bonus time ดูสิ โอ้โห มาชิ้นเดียว มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห งกจิ๊บเป่งเลย <laughs> โอ้ย ขอสักสามชิ้นยังต่ำก็ไม่ได้ครับ มาแค่ชิ้นเดียวครับ อืมเป้าหมายร้อยล้านผมยากแล้วล่ะ หมายถึงผลัดแรกนะครับ งกครับ โอ้ห้าสิบเก้าละ แย่ครับ ตรงนี้ต้องหกสิบเอ็ดนะครับ ที่ผมเคยเล่นนะครับ โหหายไปสองล้านทำไปได้ โอ้โห คลิปนี้ไม่มีดวงเลยครับ เฮ้ย โอ้โหยโอ้พลาดอีกสองชิ้น โอ้เสียดาย <laughs> อะไรของผมเนี่ย ตานี้เล่นพลาดแบบ ทั้งดวงซวยทั้งเล่นพลาดเลยครับ เฮ้ย อือหือโอ้โห ไม่พูดแล้ว ยิ่งพูดยิ่งแย่ <laughs> รู้ดิ โอ้โห ผมว่าไม่ถึงร้อยล้านแน่เลย สารพัดจะโดนกลั่นแกล้งครับ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มีผู้ดาวแถมมาอีกสองชิ้นครับเออคะแนนไป แฟรี่ก็ไม่มาช่วยเลย ผมดวงซวยขนาดนี้ก็ยังใจดำไม่มาช่วยนะครับ ดูมัน <laughs> โทษตลอด แปดสิบห้าล้าน โอ้ย ปกติต้อง แปดสิบแปด นะครับ บอกเลย ผมเล่นมา อันเนี้ย ตาเนี้ยถ่ายคลิปครั้งที่สามครับ สามตา เอ้ย ครั้งที่สองตาแรกเมื่อกี้คะแนนตรงนี้อยู่ที่ แปดสิบแปด โดยประมาณครับ แล้วก็ตรงจุดเมื่อกี้ได้ หกสิบเอ็ด นะครับ ตา ตานี้ครับได้ ห้าสิบเก้า จนเมื่อกี้ อ้าวโห เพิ่งมาเจ๊เอ้ย โอเค โอเค ก็ยังดีกว่าไม่มา สงสัยสงสารผมนะครับ บ่นกระจายเลยคลิปเนี้ย โอเค ยังได้ลุ้นร้อยล้านครับ เจ๊มาแล้ว เห็นไหมครับ ดูดได้เยอะขึ้นนะครับ โอ้ย เก็บได้ชิ้นเดียว อันนี้ผมพลาดเองครับ ไปเล็งมันมากก็ไม่ดีครับ เรากดดันนะครับ ต้องเล่นแบบผ่อนคลายนะครับผม ขาดตัวไอครับ จะได้ขึ้นโบนัสครับ ไม่ถึงร้อยนะ ดูสิ สวยมหาสวยครับตานี้ เล่นก็พลาด แต่ถ้าพลาดเยอะแล้วแฟรี่มาเร็ว อันนั้นยังพอให้อภัยครับ เก้าสิบเก้าล้านครับ เก้าสิบเก้าจุดแปด ครับ โอเค ยังพอรับได้ครับผม มาดูกีวีครับ จะทำคะแนนได้เกิน สองร้อย ล้านหรือเปล่า สกอร์รวมนะครับ ถ้าเล่นดีๆเกินแน่นอนบอกเลยครับ ผมมั่นใจ ว้าย พลาดแล้วครับ หนึ่งถังครับ เฮ้ย โอ้โห มันอยู่ข้างล่างอะ โอ้แต่ยังดีครับที่ Special Force มาครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ ถังนั้นอยู่ข้างล่างครับ เราอยู่ข้างบนนะครับ ตานี้สุดๆครับดวง <laughs> มหากุดเลยครับ โอเคครับ จังหวะดีครับ เย้ โอเคครับ เริ่มชิลแล้วครับ โอ้ถ้าช่วงแรกๆดวงดีก็ดีครับ ตอนนี้ช่วงแรกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ หวาย อ้าว กำลืมครับว่าผมผมเก็บไม่ได้หนึ่งถัง ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ประมาณเก้าสิบล้านมั้ง เมื่อกี้ที่หนึ่งผมจำคะแนนไม่ได้แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ตายเร็วไปเปล่าวะ โอเค สองร้อยสิบล้านครับ ก็ perfect แต่ว่า ดวงค่อนข้างกุดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เอ๊ะ เชียร์มายัง <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย ขี้ลืมจังเลย เออ เชียร์มายังวะ โอเค อาจจะมาก็ได้ คะแนนก็ได้ สองร้อยสิบ ถือว่าก็เยอะนะ แต่ว่าผัดแรกก็บอกเลยครับว่าดวงไม่ดีครับ ยังได้แค่ เก้าสิบเก้า ล้าน เพราะความจริงต้องเกินร้อยล้านนะครับ ถ้าเล่นแบบปกตินะครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่า พอใจ โอเคแล้วครับ สองร้อยสิบ ล้านเกาะที่สามนะครับ โดยใช้ เข็มกัดดาวหนึ่งชิ้นกับสองกระป๋อง แล้วก็กีวีเป็นผัดที่สองนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม